วันนี้เรามีอาหาร นี่ไง มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็มี ผัก มีหัวปลีกับหน่อไม้ แล้วก็มีทอดปลานะคะ ทอดปลา ทอดปลาแห้งที่เราทำไว้อะค่ะ เราตากแห้งแล้ว เมื่อเราจะทานเราต้องนำมาทอด ตัวเล็กไปหน่อย แต่ก็อร่อยนะคะ นี่ก็มีน้ำพริก น้ำพริก ก็มันเป็นปลาจ่อมตัวเล็กๆ ที่เราทำไว้อะค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อย รับรองค่ะ 3 เดือนครบ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอให้รู้ว่าเราใส่เป็นปลาร้า นะคะ อาหารพื้นบ้านเราง่ายๆค่ะ บ้านๆ รับทานแล้วนอนหลับสบาย เพราะว่าเราเน้นที่ปลานะคะ เราไม่ได้ ทานเนื้อสัตว์ ระบบการย่อยของเราก็ ง่าย แนะนำผู้สูงอายุนะคะ กรุณาหลีกเลี่ยงอาหารประเภทเนื้อนะคะ เนื้อสัตว์ หันมาบริโภคปลานะคะ เนี่ยนะคะ สุดยอดแล้วมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ที่รับชม มา มาทานด้วยกัน